Miss Friendship International เวทีประกวดสาวงามจากทั่วโลกที่จะร่วมกันนำเสนอความหลากหลายทางวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น พร้อมทั้งกระชับความสัมพันธ์ของคนจากหลากหลายวัฒนธรรมให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น โดยล่าสุด Mr. Jelly Chen ประธานกองประกวด Miss Friendship International ร่วมกับ Miss Emilia Dobreva Miss Friendship International 2019 พบปะสื่อมวลชนไทยตอกย้ำความพร้อมการจัดการประกวด Miss Friendship International 2023 ซึ่งจัดขึ้นณเมืองเฉิงตู ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพในการจัดงานช่วงเดือนตุลาคมนี้
今年我们会有70多个国家的这个友谊小姐来到中国举行比赛。
ก็คือปีนี้จะมีทั้งหมด 75 ประเทศค่ะมาเข้าร่วมที่ประเทศจีน
我们会在中国一共有将近20天的时间，是今年的总决赛，在10月份会举行欢迎晚宴，这个盛大的花车入城仪式，等等各种丰富多彩的活动，我们已经做好了准备。
ค่ะก็คือเขามีการเตรียมความพร้อมแล้วก็คือในเดือนตุลาที่จะถึงเนี้ยค่ะก็จะมีเวลาประมาณ 20 วันคือเขาได้เตรียมกิจกรรมอะไรก็คือพร้อมทั้งหมดแล้ว
有欢迎晚宴、花车巡游，这个还有单项赛、才艺比赛单项赛、比基尼比赛单项赛，这个还有这个各种的成都的整个这个一日游，把成都所有景点都会，主要景点都会一日游，还有一个盛大的一个 party，以及最后的颁奖盛典。
ก็จะมีเป็นปาร์ตี้ค่ะแล้วก็เป็นงานเลี้ยงต้อนรับสาวงามค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆ
今年我们会重点在友谊和平这样的主题上，会考虑做一场这个天下一家人的音乐会，让所有的一个选手共同共唱一首，在我们这个世界上是其实一家人，共同要成为有朋友，让世界更加和平这样的主题的一个音乐会。
ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นงานดนตรีอะค่ะไปต้อนรับ
Oh, <laughs> I would be happy <laughs> to stay Miss Friendship International forever, <laughs> but because it's actually a long time and I can't wait to see a next winner and the next win who will be Miss Friendship International 2023 in upcoming October. I can't wait to see a new queen.
ก็คือถ้าประธานเนี่ยตกลงที่จะให้เขาเป็นควีนต่อไปอีกหลาย ๆ ปีเขาก็จะโอเคแม้ว่า4 ปีที่ผ่านมาเขาเป็นมาแล้วนะคะ แต่ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากที่จะได้เจอสาวๆที่จะเข้ามาประกวด แล้วก็จะดีใจที่จะได้เจอลุ้นแล้วค่ะว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะของปีนี้
I will tell true. I think, in beauty pageants have a two memories which remember every queen. It's day when they give a crown to you, And a last walk when you give this crown away to a next winner. I think I was waiting for so long this time when I will have my last walk in beauty pageant, and I can't wait it, and I think I deserve it. <laughs>
ก็เขานะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีเขารู้สึกว่าคนอาจจะจดจำเขาในการเป็น queen ตั้งแต่วินาทีที่เขาสวมมงกุฎแล้วก็วินาทีที่เขาเดินครั้งสุดท้ายในฐานะ Miss Friendship International 2019 ด้วยค่ะ ก็อยากที่จะไปได้เดินก้าวสุดท้ายอันนั้นแล้วในตำแหน่งใช่ค่ะ
Actually, I wish good luck for every contestant. And I want that ladies just remember that Miss Friendship International, it's not about beauty, not just a beauty. It's about friendship, about personality, about how you can communicate with people, about how you love people. And the tips to be you and be kind to all people. It's about friendship and about peace.
ค่ะก็อย่างที่ทุกเวทีก็คือเป็นนะคะไม่ได้เป็นความงามแค่ภายนอกอย่างเดียวคือความงามจากภายในด้วยนะคะ แล้วก็เวทีนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาอย่าง friendly นะคะ แล้วก็มีความสุขกับมันเป็นคลายเป็นตัวเองในการประกวดค่ะใช่ค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่คุณเจลลี่มาประเทศไทยนะคะ แล้วก็เปิดงานที่ประเทศไทยค่ะ
啊，我就是还是再次欢迎所有的泰国的所有的朋友、媒体，如果有时间的话，到中国一起去享受我们这个美丽友谊的盛会。
ก็เขาก็อยากจะขอเชิญชวนค่ะ ก็คือคนไทยทุกคนนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็อยากให้ไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกัน
在我们很多很多中国很多媒体都可以看到，到时候我们会及时发布。
อ๋อค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะส่งให้นะคะ ว่าแบบว่าจะติดตามได้ทางช่องไหนบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรกฤชพันธ์ไพฑูรย์ค่ะ จบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์อยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราแสดงออกมันคือภาพลักษณ์ของประเทศแล้วก็คือตัวตนของเรา ขึ้นชื่อว่ามี friendship ก็ต้อง friendship อันดับแรกใช่ไหมคะ ชุดไทย การเข้าหาคนอื่นด้วยมิตรภาพ friendly อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หนูว่าแพรจะเอายาดมไปให้เพื่อนด้วยค่ะ ตอนนี้เหรอคะก็พรุ่งนี้ก็พร้อมบินนะคะ ตอนนี้เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ หลักๆก็จะมีเก็บตัว 20 วันใช่ไหมคะ prelim แล้วก็มี final ชุดราตรีแล้วก็จะมี costume ของไทยค่ะ ซึ่งทุกอย่างก็ได้เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ ภาษาจีนแพรก็พอพูดได้ค่ะ ภาษาอังกฤษก็รู้เรื่องอยู่นะคะแบบว่าสื่อสารได้ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอกำลังใจแรงเชียร์จากทุกๆคนนะคะ ขอให้สายสะพายไทยแลนด์นะคะได้ไปถึงมง Miss Friendship International 2023 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ